ห้างค้าปลีก เซเว่นก็ค้าปลีกนะ และมีสาขาจำนวนมากด้วย อาจจะต้องแบบไประบุไหมโครงการดิจิ t a ลวอลเล็ตอะถ้าไม่อยากโดนบูลลี่ว่าเอื้อทุนใหญ่อะอาจจะต้องแบบ เหมือนแบบ ระบุไปเลยว่ามีจำนวน ไม่เกินกี่สาขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะช่วยได้นิดนึงอะตรงที่ว่าแบบ คือ เราไม่ได้ bias เซเว่นนะเพราะเราก็ซื้อของเซเว่นตลอดแต่เรารู้สึกว่า cycle ของการหมุนเงินมันจะน้อย ตัวคูณทางเศรษฐกิจมันจะต่ำ นึกออกไหม แล้วแบบ หมุน2รอบ3รอบสำหรับเซเว่นมันเรื่องง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเฉพาะ network ของเขาอะเช่นสินค้า House Brand ที่เป็นแบบ ตาเซเว่นอะ นึกออกไหม เธอเคยกินปลาหมึกเซเว่นปะเธอเคยกินถั่วเซเว่นไหมเธอเคยกินอีข้าวโพดหวานๆนั่นแหละก็คือ House Brand และ House Brand ของเซเว่นก็คือฉ่ำเต็ม House Brand ของแมคโครก็มี Safe Pack ก็คือแบบถูกไปเลยแล้วก็ Arrow ซึ่งก็ใช้โรงงานเจ้าเดียวกันกับแบรนด์ดังๆที่ใช้ก็ขายถูกกว่าเพราะว่าเป็น House Brand ในมุมเราอะถ้าสมมติว่า จะร่วมหรือไม่ร่วม คือในมุมเราอะเรารู้สึกว่าแบบ อย่างถ้า ไปร่วมให้แมคโครอะไปร่วมยังจะดีกว่าเพราะว่าแมคโครเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แบบค้าปลีกอย่างนั้นเพราะว่าโชห่วยเขาก็ไปซื้อของจากตรงนั้นมาขายต่อ แมคโครเนี่ยกลไกของแมคโครก็คือห้างค้าปลีกในราคาขายส่งในระบบสมาชิก ก็จะไม่เหมือนกับห้างแบบเหมือนโลตัสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลไกของเขาจะไม่เหมือนกันคืออย่างสินค้าในแมคโครอ่ะมันก็จะ เน้นเอาไปขายต่อข้าวขาหมูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเราทำประชาสัมพันธ์ให้แมคโครนะ ตั้งแต่พี่เปียกยังไม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นอ่ะ เขาก็ เคลมว่าเขาขายขาหมูได้วันเท่าไหร่แล้วคอนเซปต์ของเขาก็คือมิตรแท้โชห่วย ก็อยู่ร่วมกันกับโชห่วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ถ้าจะให้คนตัวเล็กตัวน้อยรอดจริงๆอ่ะมันอาจจะต้องกลับไปใช้กลไกแบบ criteria เดียวกับคนละครึ่งอะไรทำนองนั้นอ่ะมันก็จะง่ายหน่อยแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าจะพายุหมุนจริงๆอ่ะสินค้าที่มันครบถ้วนจริงๆแล้วมันอยู่ในอำเภออ่ะก็แมคโครก็เป็นตัวเลือกที่ not bad ถ้าแมคโครมาก็ต้อง Go Wholesale ก็ต้องมา Go Wholesale ก็น่าจะ positioning branding เดียวกันอ่ะห้างค้าปลีกในราคาขายส่งในระบบสมาชิกก็เปล่าไม่รู้อันนี้ก็ต้องไปดูลองดูแล้วกัน ประมาณนี้เลย แต่ถ้าสมมุติว่ายังแบบยังยืนยันเนาะถ้าเอาแบบค้าปลีกในปั๊มน้ำมันนู่นนี่นั่นน่ะก็คือหวานหวานร้อย หุ้นพุ่งเลยเธอฉ่ำมง